Happy, happy, happy life. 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 สุขกับในวันนี้ยิ้มให้วันต่อไปโอบล้อมด้วยรักและจับมือกันไว้เพราะรักนั้นล้นใจ Happy Life กับคุณรี
ช่วง Lucky Meal โชคชะตาราศีเสาร์นี้เรามาพบกับอาจารย์สิทิพตาพยากรณ์เรือนชะตา รหัส 585 มาดูกันว่าราศีใด บุญส่งผลให้ราบรื่น พร้อมกับเคล็ดลับดีๆ ในการเสริมดวงของท่าน ครัวคุณหรีดเมนูวันนี้สุดยอดอร่อย แพนเค้กมันฝรั่งไข่หอมอร่อย ด้วยเกลือพริกไทยดำป่นและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่ง Happy Tip เคล็ดลับความสุขคุณผู้ชมคะ วันนี้หรีดอยากจะพาแฟนๆ ไปท่องเที่ยว เชิงวัฒนธรรมแห่งใหม่ ในอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี ที่ได้รับการโหวตเป็นอันดับหนึ่งในโครงการ Unseen New Chapters ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บอกเลยว่าแฟนๆ จะต้องชอบมากเลยนะคะ อยากชวนติดตามในช่วง Happy Tip เคล็ดลับความสุขค่ะ
ช่วง
Lucky Meal โชคชะตาราศี
สนับสนุนโดย
เจเล่บิวตี้ กลิ่นอาซาอิเบอร์รี่
สวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะ รายการ Happy Life ของคุณหรีดมาแล้วค่ะ วันนี้หรีดนำเรื่องราวสาระดีๆ มาฝากแฟนๆ นะคะ เราเริ่มต้นกันเลยตั้งแต่ช่วงแรก Lucky Meal โชคชะตาราศีอาจารย์สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อยากเรียนถามอาจารย์ว่าในช่วงนี้เลย ราศีใดหรือที่บุญส่งผลให้ราบรื่น แล้วอาจารย์มีเคล็ดลับดีๆ ในการเสริมดวงให้กับเขาไหมคะ
ชาวราศีเมษนะคะ เป็นราศีที่โดดเด่นนะคะ ที่เกี่ยวกับการเจรจาอยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้เขาเรียกว่าปากพารับทรัพย์นั่นเองค่ะ
ค่ะ
ช่วงนี้นะคะทำธุรกิจธุรกรรมเอกสารต่างๆนะคะ ก็จะสามารถนะคะผ่านไปได้อย่างราบรื่นนะคะ ส่วนการค้าการขายก็ดีขึ้นคล่องขึ้นกว่าเดิมนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ราศีที่2นะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ เป็นราศีที่เด่นนะคะ ในการใช้สมองหาเงินเป็นหลักนะคะและเป็นคนที่ตรงไปตรงมานะคะ
ค่ะ
ชัดเจนทุกรายละเอียดนะคะ ช่วงนี้นะคะทำการค้าการขายจะราบรื่นสมหวังดั่งใจปรารถนาค่ะ
ค่ะ
มาต่อที่ชาวราศีกันนะคะ เป็นบุคคลที่นะคะ พูดน้อยแต่ชาวราศีนี้นะคะ ส่วนใหญ่นะคะ จะเด่นในเรื่องของการติดต่อ ยื่นกู้ทำธุรกรรมเอกสารด้านต่างๆค่ะ รวมถึงนะคะ คนที่คอยสนับสนุนช่วยเหลือในสายการงานของท่านที่กำลังเผชิญปัญหาอยู่นั่นเองค่ะ 4 ชาวราศีมังกรนะคะ ส่วนใหญ่ชาวราศีนี้นะคะ จะพึ่งพาตัวเองเป็นหลักเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ บุญส่งผลนะคะทำให้ชาวราศีนี้นะคะ จากเดิมที่แย่อยู่แล้วนะคะ ปัญหาต่างๆนะคะ ก็จะเริ่มเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะ
ค่ะ
และชาวราศีสุดท้ายนะคะ เป็นชาวราศีกรกฎค่ะ ใจดีอ่อนหวานขี้สงสารเป็นหลักของชาวราศีนี้เลยนะคะ เขาเรียกว่าเทวดาเป็นมิตรนั่นเองค่ะ ช่วงนี้นะคะ คิดจะทำอะไรก็ตามนะคะ จะมีคนคอยให้คำปรึกษา และมีคนคอยสนับสนุนช่วยเหลืออยู่ห่างๆนั่นเองค่ะ
เอาละ5ราศีนี้บุญส่งผลมีเคล็ดลับอะไรดีๆฝากให้กับทั้ง5ราศีนี้ไหมคะ
เคล็ดลับดีๆในการทำบุญช่วงนี้เน้นผ้าไตรจีวรนะคะ ส่งให้กับเทวดาประจำตัว แล้วส่งบุญนี้ให้กับสัมมาอาชีพนะคะ ดวงการงานของเราเป็นประจำอยู่เป็นนิจนั่นเองค่ะก็จะช่วยให้การงานการเงินของเรานะคะ
ค่ะ
ราบรื่นเพราะบุญส่งผลนั่นเองค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะอาจารย์สิทิพตาสวัสดีค่ะ
Happy Life กับคุณหรี
ช่วงครัวคุณหรีด สนับสนุนโดยกะทิ100%ตราอร่อยดี นมเปรี้ยวบีทาเก้นไลท์ ง่วนศูนย์พริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่ง
ครัวคุณหรีดเมนูของเราแพนเค้กมันฝรั่งไข่ มันฝรั่งทุกคนชอบเฟรนช์ฟรายแต่วันนี้เปลี่ยนจากเฟรนช์ฟรายมาเป็นแพนเค้กใส่ถุงมือกันก่อน อันดับแรก food grade เกรดอาหารนะจ๊ะ นำฝรั่งมาเลย ทำการขูดเรามีอุปกรณ์คู่กายของเรา ทั้งปอกและขูด Extra Peeler ใช้ปอกผักผลไม้เป็นการปอกเปลือกใบมีดคมพิเศษไม่ต้องลับคมตลอดอายุการใช้งานรุ่นใหม่ด้ามจับใบมีดใหญ่กว่าเดิมโดยเฉพาะมันฝรั่งเปลือกบางแบบนี้ก็ต้องลึกหน่อยนะคะ ส่วนตัวนี้เขาเรียกว่า Extra Z เอามาขูดไว้สำหรับขูดเส้นมะละกอก็ได้แครอทก็ได้ส้มตำก็ได้สลัดผลไม้ก็ได้นี่เลยขูดกันให้สนุกสนานเลยเอาเด็กๆมาเรียนรู้ด้วยก็ได้นี่เห็นไหม ขูดปั๊บนี่โอ้ ขูดตามที่เราต้องการ หน้าตาเป็นแบบนี้ ยิ่งมะละกอส้มตำไว้ ขนาดพอดีด้ามจับมือ เสร็จแล้วนำแฮม มาลงรวมตรงนี้ ตามด้วยแป้งอเนกประสงค์ all purpose ทำการคลุก คลุกเคล้าให้เข้ากัน ให้ทั้งแฮม กับเจ้ามันฝรั่งตามไปด้วย นี่ spring onion นี่ต้นหอมด้วยคลุกเคล้า แป้งอเนกประสงค์แฮมมันฝรั่ง ปรุงรสชาติ ไม่ต้องมีอะไรมาก Sea salt เกลือทะเล ง่วนสุนตรามือที่หนึ่ง นี่แหละค่ะเขาเป็นเจ้าแห่งเครื่องเทศ คุณใส่เกลือของเขาลงไปนี่นะมันจะไม่เปลี่ยนรสชาติอาหารเลยรสอะไรสีอะไรยังคงเป็นสีนั้นนะจ๊ะ ตามมาด้วยพริกไทยดำ นี่ของง่วนสุนตรามือที่หนึ่งเช่นกันตรามือที่หนึ่งของเขาแบบนี้เจน3แล้วนะจ๊ะเสร็จปั๊บลงด้วยไข่ขาว ทำการ ขยำรวม ใส่น้ำมันลงไปหน่อยหนึ่ง เปิดไฟรุนแรงไว้ได้เลย พิมพ์แบบนี้เลย เราก็นำมันฝรั่ง มาลงเลย ทำการแยก แล้วนำไข่ ใส่ตรงกลาง ไปอีกหนึ่งแพนเค้ก หอมฉลุยด้วยพริกไทยตรามือที่หนึ่งของเรา ทำการกลับด้าน โอเค ไปต่อ แพนเค้กมันฝรั่งไข่ดูดีจะทรงกลมทรงหัวใจ heart shape จะกรอบเหลืองเกรียมจะกรอบน้อยหน่อยเลือกได้หมดแล้วมาทานกับตัวน้ำจิ้ม น้ำจิ้มเป็นซอสพริกผสมมะเขือเทศชนิดเผ็ดมากคุณจะทานกับอันนี้ก็ได้หรือจะไปทานกับน้ำจิ้มไก่แม่ประนอมก็ได้ได้หมด เป็นซอสพริกผสมมะเขือเทศของแม่ประนอมค่ะ หรือจะไปทานกับตัวน้ำจิ้มไก่ตราแม่ประนอมก็ได้เพราะของเขาสูตรไม่มีน้ำตาลใช้หญ้าหวาน แล้วมาทานเคียงข้างกับชาชิซึโอกะค่ะ
Happy Life กับคุณหรีด
ช่วง Happy Tips เคล็ดลับความสุขสนับสนุนโดย
ชาเขียวกลิ่นมะลิสูตรหวานน้อย ตราชิซึโอกะ
Happy Tip เคล็ดลับความสุขคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะหรีดอยากจะพามาที่นี่ค่ะที่อันซีนสระบุรีและสถานที่แห่งนี้เรียกว่าหอมนสิการอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีเขาเข้าประกวดได้รางวัลอันดับหนึ่งของอันซีนของประเทศไทยวันนี้หรีดได้รับเกียรติจากหัวหน้าฝ่ายประชาสัมพันธ์หอมนสิการคุณอริยทัศน์เด่นอุดมยูจ๋าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณหรีดครับ
อยากทราบเหลือเกินว่าอะไรคือหอมนสิการแล้วเข้ามาที่นี่แล้วเราจะรู้สึกยังไงบ้างคะ
สถานที่แห่งนี้นะครับ เราจะเรียกว่าเป็น mindfulness destination
ค่ะ
ก็เรียกว่าที่แรกของโลกแบบจริงๆ ในองค์รวมตรงนี้เราจะมีที่เรายืนอยู่นี้เราเรียกว่าหอมนสิการนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ด้านหลังของเรานะครับ ก็คือโพธิธรรมยานสถาน
ค่ะ
และเพื่อนบ้านที่แสนดีข้างๆเราก็คือ The Soul Resort
ค่ะเวลาคุณมาพักคุณก็จะได้มาใช้ช่วงหนึ่งของชีวิตณสถานที่หอมนสิการ
ใช่ครับ
ความพิเศษของสถานที่แห่งนี้หอมนสิการมีอะไรบ้างคะ
ต้องบอกว่าที่นี่นะครับเป็น destination ก็คือเป็นอัญมณีที่ซ่อนเร้นนะครับท่ามกลางธรรมชาติในหุบเขา ภายในหอมนสิการเนี่ยอาคารที่เราเห็นข้างหลังเนี่ยนะครับเราเรียกว่า Spiritual Life Exhibition เราจะแสดงนิทรรศการคำสอนนะครับรวมถึงมีห้องวิดีโอสั้นๆ ให้เข้าใจเรื่องจิตวิญญาณ เรายังมีเรือนสมาธิและสวนสมาธิ เพื่อการเรียนรู้ฝึกสมาธิเบื้องต้น เป็นการฝึกแบบอานาปานสติ
และมีความโดดเด่นอย่างไรบ้างคะ
ความโดดเด่นของเราเนี่ยก็คือโถงเข้าประวัติพระพุทธเจ้า
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แต่สำคัญมากที่สุดก็คือฝั่งขาออกมันเป็น mindfulness จริงๆ มันเป็นเรื่องราวของเราทุกๆคน ที่ไม่มีใครเหมือน
ซึ่งเป็นเรื่องจริงที่เราจะต้องไปพบกับเจอวันนี้สถานที่แห่งนี้หอมนสิการจะบอกให้เราอยู่กับความเป็นจริงที่สุดเดี๋ยววันนี้เข้าไปรับชมไปพร้อมๆกับหรีดเราจะไปรับบุญด้วยกันค่ะ
ใช่ครับ ครับ
ก่อนจะเข้าไปใส่หูฟัง การทรมานร่างกายครั้งประวัติศาสตร์ยอมสละทุกสิ่งทุกอย่างออกมา6 ปีแห่งการเสียสละ สุดยอดมาก เราก็ได้รับฟังจากหูฟังและเข้ามาทีละห้องทีละช่วงของสมัยพุทธกาลตั้งแต่เริ่มโอ้โหเห็นแล้วแบบทึ่งมากแล้วมาถึงห้องนี้เรียกว่าห้องอะไรคะ
เราเรียกห้องนี้ว่าหอกราบนะครับ
ค่ะ
ด้านหลังของเราเนี่ยคุณหลีจะเห็นว่า
ค่ะ
มีพระบรมโลกนาถนะครับหน้าตัก 30 นิ้ว
นี่นะคะข้างหลังค่ะ
สังเกตดูดีๆนะครับจะหุ้มทองคำแท้ตั้งแต่ฐานจนถึงพระองค์เลยแล้วก็มวลสารมีผสมมาจากมวลสารจากอินเดียซึ่งเป็นดินแดนพุทธภูมิต้นแบบครับทางขวามือของผมนะครับ
โอ้ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็คือเป็นพระบรมสารีริกธาตุ18พระองค์ท่านก็เสด็จมาต่างกัน3วาระในงานบุญใหญ่ๆสำคัญ
ค่ะ อืม
ฝั่งซ้ายมือของผมเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เป็นผ้าปักไหมนะครับ
ค่ะ
รูปพระพุทธเจ้าซึ่งผู้ที่ปักเนี่ยถือศีล8คือใช้เวลาในการปักตลอด8เดือนใช้ฝีเข็มทั้งหมด 651,000 ฝีเข็มและทุกฝีเข็มบริกรรมคำว่านิพพานอย่างที่บอกไปข้างนอกนะครับว่าที่เนี่ย
อืม ค่ะ
เหมือน Hidden Gem ในห้องนี้ก็มี Hidden Gem เหมือนกัน
อืม
คุณหลิดลองสังเกตดีๆผ้าไหมที่กรุตรงนี้นะครับผนังทั้งหมดเนี่ยเป็นผ้าไหมที่มาจากโรงงานเดียวกับที่ใช้ในพระราชวังเครมลินที่รัสเซีย
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็พิพิธภัณฑ์ดังๆเนี่ยหลายแห่งทั่วโลก
คุณไม่ต้องไปที่พระราชวังเครมลินเลยมาที่นี่ทำไมที่นี่ถึงต้องแบบทุกอย่างใช้พรีเมียมสูงส่งจ๊ะ
เพื่อเทิดพระมหากรุณาธิคุณอย่างสมพระเกียรติของพระบรมศาสดาครับอะไรที่ดีที่สุดเท่าที่เราจะหาได้ในโลกเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะนำมาใช้
เดี๋ยวขาออกอันนี้น่าจะยิ่งทึ่ง
ครับ
อ่ะอยู่เล่าให้เราฟังก่อนที่เราจะเดิน
ผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับขาออกเนี่ย เป็นเรื่องราวของเราทุกคนบนโลกใบนี้นะครับ
ที่ต้องเจอ
ใช่ครับต้องบอกว่าเราเพิ่งยกระดับในการชมนิทรรศการของเรานะครับในโถงขาออกใหม่เลย
ค่ะ ค่ะ
และยิ่งห้องสุดท้ายเนี่ยนะครับสำคัญมาก
อืม
นะครับ
ทำบุญแต่ไม่หยุดทำบาปไม่ได้ผลค่ะ มรณะ คือพูดง่ายๆว่าเกิดมาเมื่อไหร่ก็ตาม จะตายเมื่อไหร่ก็ได้ใจต้องสงบ
เป็นยังไงบ้างครับคุณหลีดครับ
รีดบอกเลยนะคะว่าหลังจากผ่านมาห้องพุทธการแล้วก็หอกราบแล้วก็เดินออกมา สมกับที่เขาบอกเลยว่าการสั่งสมบุญ นำความสุขมาให้และที่สำคัญที่สุดความยินดีในธรรม ชนะทุกอย่าง ความสิ้นตัณหาชนะความทุกข์ทุกอย่างจริงๆ
สิ่งที่คุณหรีดพูดมาทั้งหมดนะครับเนี่ยคือแก่นแท้ที่เราต้องการก็คือให้ทุกคนเนี่ยเดินทางเข้าสู่ภายในของตัวเองนะครับเขาเรียกว่าให้รู้จัก
ค่ะ
mindfulness ของตัวเองอย่างแท้จริง
ใช่ นี่คือ destination จริงๆเพราะว่าเราต้องอยู่กับตัวเองเราจบตรงนี้เดี๋ยวเราก็ไปหาความสุขความสุขที่อยู่กับชุมชน จากพิพิธภัณฑ์ คนไทยชอบมากช้อปปิ้ง ที่เนี่ยชุมชนเนี่ยอาหารผลิตภัณฑ์ต่างๆมันมายังไงคะอยู่
ต้องบอกว่าชุมชนมนสิการตรงนี้นะครับผลิตภัณฑ์น่ะบางอย่างก็มาจากชาวบ้านเอง
ค่ะ
บ้านปลูกอะไรก็เอามาขาย อยากบอกว่า product ผลิตภัณฑ์ที่เราเห็นเนี่ยผลไม้ของอะไรพวกนี้มาจากคนสระบุรีทั้งหมด
ดังนั้นอันนี้ natural จริงๆธรรมชาติมากๆกระเป๋าหลากหลายเลยนะคะ นี่ มีหนังสือธรรมะและของที่ระลึก ไปช้อปปิ้งแล้วเข้าไปในหอมนสิการไปด้วยแต่ต้องจบที่นี่ค่ะ ทำไมคะอยู่
เพราะว่าที่เนี่ยคือเราจบด้วยการอธิษฐานขอพร นะครับอย่างน้อยๆนะคนที่มาก็จะมีกำลังใจเป็น mindfulness อีกแบบหนึ่ง
ค่ะพัดทองคำเนี่ยพัดเอาบุญบารมีจากพระองค์ท่านแผ่เผื่อมาถึงเราปึ้ง เคาะระฆังที่นี่ ต้อง7 ครั้งเพราะ ท่านให้เราครบทั้ง7 วัน วันอาทิตย์วันจันทร์อังคารพุธ พฤหัส ศุกร์และเสาร์เรียกว่าให้ครบเลยแล้วก็มาเสี่ยมสี หมุนไปแล้วก็พูดไปองค์เจ้าแม่กวนอิมหรือบางทีเรียกว่าอาเนียนี่นะคะ ท่องไปแล้วก็ขอพรแล้วก็เขย่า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 ได้ใบไหนเราก็ไปหยิบใบนั้นถ้าดีก็มากราบขอบพระคุณท่านแล้วเอากลับไปท่านก็จะให้พรเรา7 วันอย่างที่พูด7 ครั้งแต่ถ้าไม่ดี ก็บอกองค์เจ้าแม่กวนอิม ว่าอันเนี้ยมันไม่ดีฝากไว้ที่นี่กลับไปทำความดีใหม่แล้วมาใหม่ มาที่นี่เรียกว่า mindfulness complete จริงๆค่ะ ก่อนจากกันวันนี้รีดมีข่าวดีมาฝากสำหรับผู้ที่มีรายได้ตั้งแต่ 70,000 บาทต่อเดือนขึ้นไปที่ต้องการจะกู้สินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยที่อยู่อาศัยนี่สำคัญนะเพราะเราต้องมี ทั้งซื้อ ปลูกสร้างต่อเติมและรีไฟแนนซ์กับอัตราดอกเบี้ยคงที่ปีแรก 1.79% ต่อปีเท่านั้นผ่อนนานสูงสุด 40 ปีโอ้โหสุดยอดมาก กับสินเชื่อบ้าน GHB Precious ปี 2568 สามารถทำนิติกรรมภายในวันที่ 30 ธันวาคม 2568 ปีนี้ได้เลยค่ะ ท่านใดสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์ธอส.ทุกสาขาทั่วประเทศ แต่อย่าลืมว่า กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหว พบกันเสาร์หน้าค่ะ Happy Life กับคุณหรีดนะคะ จะนำเรื่องราวดีๆมาฝากกับแฟนๆ ทุกๆเช้าวันเสาร์ 7:50 น.ขอขอบคุณแฟนๆรายการที่รับชมนะคะ ลาไปก่อนและสวัสดีค่ะ
Happy Life สุขกับในวันนี้ยิ้มให้วันต่อไปโอบล้อมด้วยรักและจับมือกันไว้เพราะรักนั้นล้นใจ Happy Life กับคุณรี